คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอีกหนึ่งรูปแบบของภัยไซเบอร์นั่นก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมักสิโทรมาให้เฮาย้านหลังจากนั้นก็สิเฮ็ดให้เฮาหลอกโอนเงินเฮาไปเกลี้ยงกระเป๋ากันเลยนะฮะหากคุณนะครับฟ้าวหลงเชื่อก็อาจสิเสียเงินไปจากกระเป๋านี่ได้อย่างง่ายเลยทีเดียวนะครับมื้อนี้เฮามารู้ทันภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับกับช่วง
ค่ะ
NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์อยู่กับผมอาทินาชัยวงศ์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้เท่าทันภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มักจะใช้วิธีการโทรเข้ามาข่มขู่ให้กลัวและหลอกให้โอนเงินครับโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้นะครับมักจะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อโทรข่มขู่เหยื่อและมักจะอ้างว่าเหยื่อมีคดีความติดตัวอยู่ให้แอดไลน์เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งสามารถบอกชื่อนามสกุลและที่อยู่ของเหยื่อได้อย่างถูกต้องเมื่อเหยื่อหลงเชื่อนะครับก็จะให้แอดไลน์กับสถานีตำรวจที่มิจฉาชีพเตรียมไว้เมื่อเหยื่อแอดไลน์เข้ามาแล้วนะครับมิจฉาชีพก็จะบอกอีกว่าเหยื่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินพร้อมทั้งส่งเอกสารทางราชการต่างๆที่มีชื่อของเหยื่อเพื่อให้เกิดความกลัวและอาจจะมีการวิดีโอคอลเข้ามาหาเหยื่อโดยสวมเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดูน่าเชื่อถือผู้พูดคุยครับถัดมานะครับเมื่อคุยกันไปสักพักและเหยื่อหลงเชื่อแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวปลอมจะให้เหยื่อโอนเงินเพื่อทำการตรวจสอบว่าเหยื่อมีความเกี่ยวข้องกับคดีความจริงหรือเปล่าเมื่อเหยื่อโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับก็จะบล็อกช่องทางการติดต่อไปทำให้ติดต่อไม่ได้และเสียเงินไปฟรีๆครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสังเกตและป้องกันเบื้องต้นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะครับเริ่มจากหากมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาพูดจาข่มขู่เกี่ยวกับคดีความคุณผู้ชมต้องตั้งสติให้ดีนะครับอาจจะเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพให้กดวางไปก่อนครับและนำเบอร์โทรศัพท์ไปตรวจสอบกับแอปพลิเคชัน Who's Call ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันตรวจสอบเบอร์มิจฉาชีพเบื้องต้นหรือหากคุณผู้ชมแอดไลน์ไปแล้วนะครับให้เอาชื่อของตำรวจที่ได้รับมาโทรไปสอบถามกับสถานีตำรวจโดยตรงว่ามีชื่อคนนี้เป็นตำรวจจริงไหมหรือหากมีการวิดีโอคอลเข้ามานะครับให้ตรวจสอบว่ามิจฉาชีพได้ใช้ AI ปลอมเป็นภาพตำรวจหรือเปล่าโดยดูจากภาพและเสียงว่าตรงกันไหมและไม่ควรรีบโอนเงินนะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับหากคุณผู้ชมหลงกลมิจฉาชีพไปแล้วให้รีบตั้งสติและรวบรวมข้อมูลต่างๆเท่าที่มีอาทิสลิปโอนเงินเบอร์โทรหรือแชทเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านคุณผู้ชมหรือทางออนไลน์ที่ www.thaipoliceonline.go.th และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภัยออนไลน์ที่สายด่วน 1441 ครับวันนี้ช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ก็หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมต้องไม่รีบเชื่อไม่รีบโอนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ